สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกนะครับคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับผม อ่ะนะครับเหมือนเดิมครับวันนี้เข้าไปแต่ฮานอยนะครับ vip นะครับ vip นี่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับเข้ามาตรงๆอีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับหวย ปกติส่วนปกติก็มาหก เนาะมาอยู่ครับแต่ผมไปเน้นอีกเจ็ด <laughs> มาหกหกเออออกเปิดดูเนาะนะครับเนาะนี่แหละครับ ก็ช่วงนี้นะครับสูตรก็ยังไม่คงที่เท่าไหร่นะครับ ก็ หวังว่านะครับทุกคนทุกท่านนะครับจะไม่หายหนีไปไหนนะครับเนาะ แต่ก็ไม่หายหนีนะครับถึงจะเข้าจะหลุดนะครับแต่ก็ยังมีแต่มาคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจนะครับ ก็ยอดวิวก็ไม่หายเลยนะครับเนาะน่านะครับถึงจะหลุดนะครับบางท่านก็เข้ามาดูเฉยๆนะครับไม่ได้ไปลุ้นอะไรหวยแล้วครับ <laughs> นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านไม่มีทุกคนทุกท่านก็ไม่มีช่องคนดวงเฮงในวันนี้นะครับวันนี้นะครับขอแก้มือสักวันหน่อยนะครับก็แก้มือมาหลายวันแล้วนะครับเนาะวันนี้นะครับ มาเอาใหม่นะครับขอวันนี้นะครับวันนี้นะครับ พี่ขอนะครับนะครับวันนี้คนดวงเฮงขอนะครับ ฝากไปถึงกองสลากนะครับกินแบ่งเวียดนามด้วยนะครับฝากไปถึงนายกนะครับผมติดต่อคุณไม่ได้เลยครับคุณโทรมาหาผมเบอร์เดิมเลยนะครับนะที่เคยคุยกันนะครับอ่านะครับยังไงก็นะครับโทรหามาได้เด้อครับเด้อนะครับท่านครับ ก็ผ่านหลายงวดแล้วครับเนาะอ่าตั้งแต่ผ่านเปลี่ยนเบอร์ไปนี่ผมก็บ่เข้าเพื่อนครับหวยฮานอยนี่ครับเนาะโทรหาแกบ่ติดเลยครับ เครียดให้สงสัยเครียดให้บ่ได้กินบักทุเรียนนะผมตัดต้นผมตัดไอ้ต้นบักทุเรียนแล้วถิ่มเนาะ บ้าอีหยังทำกินแต่บักทุเรียนอย่างเดียว นะนะครับก็สำหรับนะครับในวันที่สิบสองนะครับมาดูกันจะมีหวยลาวด้วยนะครับ คนดวงเฮงเป็นเพียงแนวทางนะเพื่อที่ให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะครับตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับและดูสถิติหวยที่ออกมีสติในการรับชมสนับสนุนที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด้อครับผม นะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ปรบมือทำไมล่ะใกล้ถึงวันแล้วนะครับใกล้ถึงวันที่จะเป็นหวยใหญ่แล้วนะครับ จึงผมได้จุดธูปแล้วนะครับธูปนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูที่นี่ที่แรกเลยนะครับสำหรับเลขธูปนะครับงวดที่แล้วนะครับถูกไปนะครับ เก้าสามสามเก้านะครับสำหรับเลขธูปนะครับที่ขอนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ในสถานที่นี้เลยครับผมไม่รู้ว่าท่านเป็นใครนะครับก็ได้โชคไปนะครับในงวดที่แล้วนะครับวันนี้ก็ได้มาแล้วครับจะจุดเลขธูปจุดมาแล้วครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดูกันนะครับยังไงก็รอติดตามดูกันนะครับในพรุ่งนี้นะครับหวยไทยหวยใหญ่เลยนะครับนะครับมารอดูกันนะครับผมคิดว่าทุกคนทุกท่านนี่เห็นแล้วนี่จะตกใจเลยนะครับเลขตัวนี้เออนะครับผมพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้นะครับในคลิปนี้แหละครับคลิปหวยฮานอยนี่นะครับจะให้ดูเป็นที่แรกก่อนใครในโลกเอาสิ ดูฟังดูยิ่งใหญ่นะครับ นะครับวันนี้นะครับฮานอยนะครับ พิเศษนะครับที่ออกรอบนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีที่เมื่อวานนะครับ ก็ออกไป ห้า สี่ ห้า นะครับ เก้า สี่ นะครับ เมื่อวานนี้สี่มาเยอะนะครับ แต่ก็คิดไปกลับไปกลับมานะครับก็ไปอยู่ที่นะครับผมไป ถ่ายคลิปอยู่หน้านะครับตาไข่นะครับก็ เหมือนเลขคล้ายๆกับเลขที่เป็นบาร์โค้ดเนาะเออนะครับนั่นเลยครับเลขสองตัวนั้นนะครับมาสามฮานอยเลยใช่ไหมครับอ่าสมาชิกจำได้ไหมครับว่าเลขบาร์โค้ดอะไรนั่นแหละครับนะครับพรุ่งนี้อาจจะนำไปจับกับหวยเราอีกก็ได้นะครับเอาสินะครับ ผมว่านะครับท่านนะครับ ให้โชคมาอยู่นะครับบางทีก็เราไม่มีดวงเองนะครับเนาะเออนะครับ ฮานอยปกติไอพิเศษเนาะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีก็จะมีเด่นนะครับเด่นหนึ่ง แล้วก็เด่นสองนะครับ วันนี้นะครับนะเอาแบบมั่นใจเลยนะครับวันนี้นะครับฟันเน้นๆนะครับสองเน้นๆนะครับมาแน่ๆครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับมาแน่ๆอะไรมาแน่ๆนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีใช่ไหมไม่เอาครับเอา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่แหละมาแน่ๆเด่นสองลูดสองลูดไปนะครับใครทุนนะครับใครทุนน้อยจับคู่ก็จะเป็น หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะครับ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หกนะครับแปดคู่ที่ให้เน้นไปนะครับตัวกันก็จะเป็นหนึ่ง สองนะครับแล้วก็ สอง เจ็ดนะครับ สำหรับสามตัวนะครับสามตัวพิเศษผมจับแบบใหม่นะครับจะมีสอง หก สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก จบไปนะครับสำหรับฮานอยแรกนะครับก็คือฮานอยนะครับพิเศษนะครับมาแน่ๆนะครับผมว่าในงวดนี้นะครับมาแน่ๆนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ต้องเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกมาแน่ๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับฮานอยปกตินะครับหรือฮานอยธรรมดานะครับที่ออกรอบนะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับสิบห้านาทีนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ออกมาแบบนี้ก็ไม่มาสิครับเนาะจะมาหกอื่นก็ไม่มามาหก หกเอ้ยนี่ครับแก้วเลยแก้วเลยวันนี้นะครับตามไปเหมือนเดิมนะครับ หกปล่อยให้หกไปครับไม่ต้องเช็ดนะครับเด่นหกนะครับแล้วก็เด่นเจ็ดนะครับ เน้นนะครับลูดนะครับฟัน นะครับก็คือ หกตัวเดียวเลยครับตัวเดียวนะครับมาแน่ๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตืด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  อะไรเนี่ย เนาะ จับคู่นะครับก็จะเป็น หก แปด หก ห้า หก ศูนย์ หก สองนะครับ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ เจ็ด สามนะครับแปดคู่ที่ให้เน้นไปนะครับหรือถ้าไม่มาในแปดคู่นี้นะครับก็อาจจะเป็นตัวกันสองตัวนี้ก็ได้นะครับตัวกันก็คือหก สามนะครับแล้วก็ เจ็ด สอง นะนะครับก็จะเป็นทั้งหมดเนาะสองตัวนะครับต่อไปเป็นสามตัวสามตัวสามชุดก็จะมีหก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด หก เจ็ด สาม สองอ่าวันนี้จับสามตัวแบบใหม่ลองดูอาจจะโชคดีนะครับช่วงนี้นะครับจับแบบเดิมมันก็ไม่เข้าลองมาจับแบบใหม่ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ๆใช้อะไรแต่เดิมๆก็จะเบื่อมันก็จะ เนาะสูตรมันก็ใช้เดิมๆมันก็จะ มันไม่เข้ามันก็จะทำยังไงทำสูตรเดิมมันก็ไม่เข้าต้องเปลี่ยนใหม่นะครับใช่ไหมครับเหมือนกินข้าวแล้วครับกินได้เข่ากินได้เข่ากินได้เข่านะครับเมื่อกินกับมันกับว่าแสบนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวกันป่าวะอ่ะเกี่ยว <laughs> จะพูดอะไรก็พูดเลยนี่เออเงินแต่ของดีต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยนะครับ vip อ้าวพอดีส่งข้อความมานะครับพอดี ก็ ช่วงนี้เนาะนะครับผมก็ได้ทำบุญนะครับที่เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านโอนมาร่วมบุญกันนะครับ ก็จะเป็นนะครับให้กับเด็กนะครับที่อยู่บน ดอยนะครับเนาะนะครับตอนที่อยู่ที่ผมอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับพอดีมีคนที่รู้จักนะครับเขาได้นำนะครับ พวกข้าวของอาหารนะครับไปให้กับน้องๆนะครับที่อยู่บนเขาบนดอยนะครับผมก็ได้ร่วมบุญนะครับกับเขาไปนะครับก็อนุโมทนาบุญกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับในงวดของวันที่สิบสองด้วยนะครับทั้งฮานอยแล้วก็หวยลาวนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นฮานอย vip นะครับที่ออกรอบ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับช่วงนี้นะครับต้องยอมเขานะครับเข้ามาตรงๆอีกแล้วนะครับไม่ต้องไปกลับแต่อย่างใดนะครับก็ไม่รู้ว่าจะนะครับมีแรงสู้ถึงฮานอย vip หรือเปล่าเนาะนะครับเด่นวันนี้ก็จะเป็นเด่นหกนะครับ แล้วก็เด่นเจ็ด เน้นรูดฟันนะครับ เจ็ด เจ็ดตัวเดียวมาแน่ๆนะครับไม่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกมาแน่ๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ จับคู่ก็จะเป็นหก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปดนะครับ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด แปดนะครับแปดคู่ที่ให้เน้นนะครับหรือถ้าไม่มาในแปดคู่นี้อาจจะเป็นตัวกันสองตัวนี้ก็ได้ตัวกันก็จะคือหก เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับ สำหรับสามตัวสามตัวจะมีหก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด ห้านะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยนะครับงวดวันที่สิบสองนะครับจันทร์ที่สิบสองมีหวยลาวด้วยนะครับอย่าลืมกันอย่าลืมก็ ขอให้นะครับทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ครับครับ